งานใหญ่แน่ฮะคันนี้ต้องบอกเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่รายได้ 14,000 บาทซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องกู้ร่วมนะฮะคลิปนี้เราอยู่กับเจ้า ISUZU D-MAX 1.9 ปี 2017 นะฮะขาวสวยจวยเจี๊ยะเดิมโรงงานนะครับถ้าเกิดเป็นแบบผู้หญิงนี่ก็น่าฟัดน่ากอดอยู่พอสมควรนะฮะกับเจ้าคันนี้นะครับหลายคนมีการสอบถามในเรื่องตัวราคาเริ่มต้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงภายหลังที่อ่านได้มีการดูและได้มีการอ่านและได้มีการตอบกับหลายๆท่านที่ผ่านมาอันขอแนะนำเจ้าคันนี้นะครับเพราะว่าสำหรับตัวราคา 1.9 ตอนนี้ปี 2016 กับตัวปี 2017 จะอยู่ที่ 459,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าใครที่อยากได้ตรงนี้คุณสามารถเลือกได้ทั้ง 72 งวดและ 84 งวดก่อนที่เราจะไปดูตัวรถกันอันบอกแล้วนะฮะ 459,000 นะครับใครดูคลิปนี้มาแคปเป็นหลักฐานจอง 300 ฟรีจัดโอน 10,000 ครับฟรี 45 วันฟรีภาษีพรบฟรีจดทะเบียนลงเล่มและประกันภัยชั้น 1 นะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวโฉม Blue Power โฉมแรกนะฮะไม่ค่อยได้มีอะไรเยอะมากแต่คนให้ความสนใจกับตัวราคานี้เยอะคนให้ความสนใจกับตัวเลทเริ่มต้นแบบนี้เยอะถามว่ายังเป็นตัวปีใหม่อยู่ไหมยังเป็นตัวปีใหม่อยู่แน่นอนนะครับคราวนี้เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ สำหรับซื้อรถที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยนะฮะเรามีการรับประกันหลังการขายให้เครื่องและเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลและรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งหมดตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบไฟทุกอย่างเช็คให้ทั้งหมดนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่กรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะฮะสปาภายในเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสารเก็บรายละเอียดตัวรถรอบคันเก็บสีทำความสะอาดทุกอย่างเรียบร้อยคันนี้ไม่แพ้ออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะฮะโครงสร้างรถเดิมนะครับไม่มีชนหนักอยู่แล้วนะฮะไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนไม่มีจมน้ำไม่มีสวมนะครับสามารถตรวจสอบจากเลขคัสซีเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังหรือดูประกอบกับตัวหน้าเล่มก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันทุกอย่างเรามีตัวรถ1คันให้ลูกค้าได้ตรวจสอบเพื่อความมั่นใจในการเลือกซื้อรถยนต์มือสองตอนเดียวที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับคราวนี้เนี่ยพามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง รถตอนเดียวเราไม่เคยขายรถเปล่ามาแม้แต่คันเดียวนะฮะสีด้านข้างสวยสม่ำเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับสีบางเดิมแห้งโรงงานตัวล้อเนี่ยเลือกใส่เป็น RE 30นะฮะหน้า9ครึ่งรัดด้วยยาง 265 40 R18 แม็กใหม่4วงยางใหม่4เส้นไม่มีการบวกเพิ่มไม่มีการบวกในยอดจัดไม่มีการคิดเพิ่มเติมถ้าเกิดเครดิตดีก็0 บาทเหมือนเดิมตรงนี้ถือว่า จบที่สุดแล้วนะฮะเสาค้ำเอเดิม หลังคาเดิม เสาตรงหัวเก๋งเดิมนะฮะภายในสะอาดภายในสวยงาม ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้าง สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะใส่ตู้นะครับความสูงสำหรับคันนี้อยู่ที่2เมตร10คุณลูกค้าสามารถกำหนดตัวรถได้เลยจากคนที่ได้เป็นชื่อผู้ซื้อว่าต้องการใส่เป็นตู้ หรืออยากใส่เป็นคอกตู้ก็จะมีขนาดความสูง1เมตร50เมตร80 2เมตร2เมตรเมตร80 2เมตร2เมตร10และ2เมตร30 2เมตร50ก็มีสามารถเลือกได้เลยนะครับคอกเตี้ยเลสเสมอเก๋งคอกสูง9ชั้นครึ่ง10ชั้นครึ่งแซมเลสอะไรพวกนี้เลือกได้เลยเต็มที่ไม่มีการกำหนดตายตัวว่าต้องเป็นแบบนั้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 นอย่างเดียวสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของตัวงานที่คุณลูกค้าจะเอารถไปวิ่งนะครับสำหรับล้อหลังนะฮะก็จะเป็นตัว10ครึ่งรัดด้วยยาง255 50 R18 นะฮะข้างหลังนี่เราก็จะมีการโหลด 2 นิ้วนะฮะใส่กล่องโหลดไว้ 2 นิ้วนะครับเปลี่ยนจากแม็กเป็นล้อหลังกระทะผ่าและยางมิชลิน XCD ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เสริมแหนบบรรทุกเยอะนะฮะISUZUนี่เสื้อเพลามันก็จะใหญ่กว่าตัวของรีโวนะครับเพราะนั้นในเรื่องของตัวการบรรทุกเนี่ยถ้าเกิดเยอะกว่าของเดิมนิดนึงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับคัสซีสวยคัสซีเดิมทรงรถออกในแนวสายย่อตูดห้อยหน่อยนึงกำลังสวยเลยนะฮะตัน 4 ตัน 5 2 ตัน 2 สบายๆครับแบบนี้สามารถวิ่งรับงานได้เลยทันทีตอนที่ออกจากร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเราไปนะครับด้านท้ายครับฝาท้ายเดิมรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะฮะไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีเป็นตัวกันชนท้ายให้ถ้าเกิดไม่อยากได้ถ้าเกิดไม่ต้องการสามารถให้ร้านเราถอดให้ได้หรือคุณลูกค้าจะเอาไปถอดขายเองก็ได้นะครับด้านหลังตู้นี่ก็มีเป็นตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงนะฮะตู้นี่ก็มีหลายประเภทนะครับเป็นตู้พวกแบบอย่างพุ่มพวงเป็นตู้พวกแบบอย่างวิ่งวิน2แถวเป็นตู้เปิด3ทางทำให้ได้หมดเลยนะฮะหรืออย่างบางคนนะครับอยากจะเอาพวกแบบอย่างเครื่อง 1,900 แบบนี้ไปวิ่งสัตว์เศรษฐกิจ ปลากุ้งหอยหรือปูก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือความจบนี่คือความคุ้มค่าในการเลือกซื้อรถตอนเดียวที่อยู่ในร้านปฏิพัทธ์ออโต้ไม่ว่าจะเป็นคันใดก็ตามตรงนี้ถือว่าจบที่สุดนะฮะใน 77 จังหวัดนะครับเราน่าจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่ให้ลูกค้ากับโปรโมชั่นดีๆพร้อมกับตัวรถมีคุณภาพแบบนี้ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับคราวนี้เนี่ยพาเข้ามาดูฝั่งทางด้านในฝั่งนี้กันบ้างหนึ่งนะครับถ้าเกิดถามว่า 17 เนี่ย 18 19 20 21 22 เท่าว่าอายุตัวรถ 5 ปี อายุตัวรถ 5 ปีนะครับไม่เก่าอยู่แล้วนะฮะใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับกำลังอัดระบบไฟแอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะใส่แม็กหล่อๆภายในเดิมๆนะครับคันนี้ไม่เพียงแค่ 15,000 โลนะฮะ ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยกับตัว 1.9 ปี 2017 คันนี้ กุญแจเป็นแบบธรรมดานะครับสำหรับด้านในนี่ก็เป็นตัวเบาะหนังสีเทา กุญแจเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดาสำรองมีให้นะครับ เปิดฝาถังน้ำมัน เปิดฝากระโปรงหน้านะฮะ เก๊เก็บของ แล้วก็พวกแบบที่ต่อบุหรี่ช่องเสียบไฟ power outlet อะไรพวกนี้คือครบทั้งหมด เครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงมีให้ครบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างตัว 1.9 นี่ก็ 150 แรงม้า 350 นิวตันเมตร สามารถรีดกำลังได้เยอะกว่าขึ้นไปถึง 40-50 ตัว แล้วแต่คุณลูกค้าจะเอาไปต่อยอดหรือว่าเอาไปทำเพิ่มเติมเอง ไม่ว่าจะเป็นการ reflash นะฮะใส่กล่องนะครับ หรือว่าจะเป็นการแก้วาล์วลอย จูนนู่นจูนนั่นจูนนี่เปลี่ยนเทอร์โบใส่ท่อแต่ง อันนี้ก็สามารถไปเพิ่มเติมกันในอนาคตได้เลยนะครับ นี่คือเป็นตัวราคาเริ่มต้นนะฮะอันจะมีการเน้นย้ำแล้วก็มีการบอกกับหลาย ๆ ท่านอยู่ตลอดนะครับว่าถ้าเกิดพี่ ๆ ต้องการตัวราคาเริ่มต้น แนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลย 459,000 ผ่อนเดือนละ 8,000 บาทนะฮะ สามารถเลือกได้ทั้ง 72 งวด แล้วก็ 84 งวดนะครับ ตอนนี้มีหลายธนาคารมารองรับสำหรับคนที่ไม่มีเครดิต คนที่ติดแท็กซิ่ง คนที่มีภาระเยอะ คนที่มีหนี้เยอะ สามารถออกรถเพิ่มเติมได้ เอาไปไว้วิ่งหารายได้ เอาไปไว้วิ่งสร้างรายได้เสริม แบบไหนที่เราถนัด หรือช่องทางไหนที่เราดูแล้วว่ามันมีประโยชน์กับตัวเราและในครอบครัวเราเองนั้น เอาได้เอาไปเลยครับ รถพวกนี้อยู่ไม่นานแน่นอน เราอาจจะบอกว่าในอาทิตย์นี้ยังอยู่ ในเดือนหน้ายังอยู่ แต่ในเดือนถัดๆไปไม่รู้ครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะนั้นเนี่ยทุกคันสวยเหมือนกันทั้งหมด และเรามีการตรวจรถจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ เผื่อบางท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่และยังไม่ทราบ เขาจะเรียกว่า Good Inspection บริการตรวจรถยนต์มือสอง 344 จุดจากประเทศญี่ปุ่นทำตามหลักสากลถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะฮะ เพราะนั่นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราอยากจะให้กับลูกค้านั่นคือตัวรถ นั่นคือสินค้าที่ดีและความซื่อสัตย์และการบริการหลังการขาย หรือการบริการต่อหน้าแบบนี้ให้เยี่ยมและดีที่สุด เพราะนั้นนะฮะพี่ๆทุกคนครับ ถ้าเกิดนึกถึงรถกระบะตอนเดียวขอให้นึกถึงที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นปฏิเสธตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนะฮะส่วนอยากได้แม็กลายอื่น อยากได้ตู้แบบอื่น อยากเปลี่ยนจากตู้เป็นคอก ตรงนี้บอกได้เดี๋ยวจัดการให้ ใส่เป็นตัวล้อหลังกระทะผ่าใส่เป็นยาง XCD เสริมแหนบแบบจุกๆ ตรงนี้เดี๋ยวทำให้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้มาย้ำนะฮะว่าจอง 300 แคปหลักฐานไว้ได้เลยนะครับ จอง 300 ฟรีจัดโอน10,000ขับฟรี 45 วัน ฟรีภาษีพรบและก็จดทะเบียนลงเล่มประกันภัยชั้น 1 จบจบคุ้มๆแบบนี้ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะฮะ ช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่สะดวกติดต่อช่องทางนั้นเข้ามาได้เลย และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ